สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โพสต์อะไรกลางดึก ทำเอา FC นะครับ ต้องน้ำตาคลอเมื่อได้อ่านบทความนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์เมื่อวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ ปี 66 โพสต์ 3 ทุ่ม 38 นาทีครับ จักเอาเวลาใดไปคิดเนาะอีหล่า จักเอาเวลาใดไปเรียบเรียงนะ แค่พิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็ยังพิมพ์ยากอยู่แล้วครับ จากความรู้สึกเรานะครับ พิมพ์ออกมาเป็นภาษาไทย แต่นี่ครับ อีหล่าพิมพ์เป็นภาษาอีสาน คำเว้าที่เป็นภาษาอีสานนี่พิมพ์ออกมาเป็นตัวหนังสือ ยาวแฮง เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังนะพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังนะ เพิ่นพิมพ์ว่า หล่าขอ <coughs> เอ้ย หล่าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลัง ทุกคนเด้อจ้า ที่เฮ็ดให้หล่ามีมื้อนี้ได้ ขอบพระคุณทีมงานคอนวอย ขอบพระคุณพี่ๆ แดนเซอร์ ทีมงานคุณครู ผู้เฮ็ดให้โชว์ให้หล่า ครูในวง ที่ซอยแนะนำหล่า ซอยบอก ซอยสอนหล่า ขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรี พ่อๆ แม่ๆ ในวง พี่ๆ ในวง และที่ลืมบ่ได้คือ ผู้นำพาหล่า ให้หล่ามีมื้อนี้ <coughs> นั่นก็คือพ่อโจครับ แม่นุชครับ ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี ที่เปิดโอกาสให้หล่า สนับสนุนให้หล่ามีมื้อนี้ หล่ามีได้ทุกมื้อนี้ก็เพราะวงสาวน้อย ที่ให้โอกาสหล่าได้ทำมาหากินนะฮะ และอีกคนที่คอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังหล่ามาตลอดนั่นก็คือ แม่หน่อย พ่อเอกครับ พี่หมอนอิง ทีมงานรถตู้ ที่สู้นำหล่ามา บ่ว่าหล่าสิพ้อปัญหาหยังเข้ามา ทุกคนก็พร้อมจะอ้าแขนรับหล่า และก็เป็นกำลังใจให้หล่าสู้มาตลอด ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนนำเด้อจ้า ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหล่า มีหยังเข้ามา พ่อๆ แม่ๆ ก็พร้อมรับมือสู้ไปนำหล่า หมายถึงพ่อๆ แม่ๆ FC ครับ คอยปกป้อง คอยให้กำลังใจ ให้หล้าในมื้อที่หล้าเมื่อย ก็ยังมีกำลังใจดีๆ จากคนรอบข้าง ระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกคนเอ็นดู ฮักแพงหล้ามาตลอด อิหยังที่หล้าบ่มีพ่อๆ แม่ๆ ก็หาให้ <coughs> เฮ็ดให้หล้ามาตลอด เจอหยังมาแต่ละเทื่อ บ่ว่าสิเป็นดราม่าอิหยัง คำเดียวที่พ่อๆ แม่ๆ บอกหล้า คนในวงบอกหล้า พ่อโจ แม่หน่อย คนอยู่ข้างหลังหล้า สิบอกกับหล้าเสมอ ให้หล้าปล่อยผ่านทุกอย่างที่มันบั่นทอนใจ มื้อนี้หล้าเฮ็ดให้แล้ว เอ้ย มื้อนี้หล้าเฮ็ดได้แล้วเด้อจ้า ถึงสิสำเร็จนิดหน่อย แต่หล้าก็ดีใจ ที่ทุกคนยังฮักแพงหล้า พ่อๆ แม่ๆ ยังฮักแพงหล้า เทื่อนี้หล้าก็จะพัฒนาเจ้าของ ครั้งนี้ไง ต่อไปนั่นแหละภาษาไทย ต่อไปน้องอุ๋งอิ๋งจะพัฒนาตัวเอง ให้สมกับคำที่พ่อๆ แม่ๆ หวังไว้นำหล้าเด้อจ้า แฮชแท็ก หล้าฮักบ้านสาวน้อย ฮักพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า เด้อเด้อพี่น้อง เด้อจ้าเด้อพี่น้อง จั่งใด เป็นจั่งใดครับ โพสต์กลางดึก ผมก็เว้ากลางดึก มาโลด ถ้ามันเป็นเรื่องที่ เขาเอิ้นว่าชูคุณธรรม ชูความดีนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้หลายคนหลายท่านก็สิฮู้ว่ามีกระแสต่างๆ ที่ไปลงในเพจ ครอบครัวพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ไม่ใช่ครอบครัวนะครับ เป็นหยังน้องอุ๋งอิ๋งคือโพสต์มาตอนบ่าย ก็เพราะนั่นแหละครับ ดราม่านั่นแหละครับ ที่หล้าบอกว่าอย่าสูญเสียตนเองด้วยคำพูดของคนที่ไม่รู้จักเรา ก็นั่นแหละครับ น้องอิ๋งก็นิ่งเฉยไง เพราะเขาไม่รู้จักเราจริงไง พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ไปแก้ต่างให้นะครับ ว่าคุณดูคลิปแค่นี้ คุณอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมเฮ็ดคลิปเตือนออกไปแล้วครับ แต่ผมบ่เจาะจงนะครับ แต่ผมบ่เจาะจง ผมบ่ได้เฮ็ดเป็นคลิปแยกเจาะจงไปในเรื่องนั้น ผมคิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะต้องผ่านไปได้ และในที่สุดมื้อนี้ 3 ทุ่มกว่าครับ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ออกมาครับ ช่วงท้ายที่ผมอ่านให้ฟังนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ทุกอย่างที่มันบั่นทอนจิตใจ คนที่เขาเว้าให้บั่นทอนจิตใจ คือคนที่บ่ฮู้จักตัวตนของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตลอดระยะเวลา 7 8 9 เดือน สิปีหนึ่งแล้ว ผมคิดว่ามากพอที่สิเฮ็ดให้เฮาเป็น FC ได้ สำหรับผู้ที่ยังลังเลอยู่นะครับ เด็กน้อยผู้นี้อายุ 17 ปีนะ ตั้งแต่เฮาฮู้จักมาเดือนมกราคมครับ บ่เคยเฮ็ดหยังให้พ่อๆ แม่ๆ FC บ่เคยเฮ็ดให้คนที่อยู่เบื้องหลัง บ่เคยเฮ็ดให้ผู้สร้างเนี่ยนะครับ เสียหายเลยครับ มีแต่คนที่บ่ฮู้จักตัวตนที่แท้จริง มีแต่คนที่ไม่รู้จักเท่านั้นแหละครับ พูดให้ร้าย พูดใส่ไฟ แล้วนะ น้องอุ๋งอิ๋งนิ่งเฉยได้เพราะคนรอบข้าง เพราะ FC นะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าไปสนใจ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งผ่านมันไปได้นะครับ แฟนเพจนี่บางเทื่อน้องอุ๋งอิ๋งแหละครับ เป็นแอดมินครับ เห็นครับ แต่น้องเชื่อมั่น เชื่อมั่นในสถานการณ์ที่ตัวเองอยู่ เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ ณ จุดๆ นั้นมันถูกต้อง และเชื่อมั่นว่า FC เข้าใจครับ เข้าใจว่าเพราะอะไร ยังไงนะ เรื่องบางเรื่อง บางคนก็จะบอกว่า เจ้าเป็นหยังคือบ่เอามาเว้าซั่นนะ ถ้าว่าปกป้องน้องอุ๋งอิ๋ง ถ้าว่าเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้น้องอุ๋งอิ๋ง เจ้าคือบ่เอามาเว้า บางเรื่องพี่น้อง เฮาแฮงเอามาเว้า เขาแฮงได้ใจนะครับ คือกันกับสร้างหนัง สร้างหนังดราม่า ถ้าคนร้องไห้ ถ้าคนมีอารมณ์ร่วม นั่นก็คือเขาสำเร็จ นี่ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราไปมีอารมณ์ร่วมนะครับ ถ้าเฮาไปตอบโต้ นั่นแหละคือความสำเร็จของเขา ดีบ่ดีเขาฟ้อนอ้อมอยู่พุ้น เฮาสูนให้เขาเด้ เขาฟ้อนอ้อมคอมอยู่พุ้น ฟ้อนอ้อมโทรศัพท์อยู่พุ้น ดีใจเด้ ยั่วโมโหเฮาได้เด้ นะครับ บางเทื่อเฮาฮู้อยู่แก่ใจ เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับ รู้อยู่แก่ใจ เราเป็น FC เราก็รู้อยู่ไง ว่าน้องเป็นแบบไหนอะไรยังไง นะครับ เราก็ปล่อยผ่าน คนที่เขาไม่ชอบ คนที่เขาจ้องจะมองว่าเราไม่ดี ยังไงยังไงเขาก็มองว่าเราไม่ดีนะครับ เฮาหายใจออก เขาก็มาด่าเฮาว่าปล่อยไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้เขา เฮาหายใจเข้าไปก็ว่าแย่งอากาศเขา นั่นละคนที่จ้องที่มองเฮาบ่ดีนะครับ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับ มันยาก มันก็อาจจะมีแหละครับ ผู้ที่เพิ่นกลับใจมาติดตามเป็น FC ตัวยงของน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าความดี ความน่าฮัก เฮ็ดให้เขาเจ้ายอมแพ้ต่อการแอนตี้ มีแน่นอนนะครับ มันมีแน่นอนนะครับ ก็นี่แหละครับ เพราะจิตใจ อย่าลืมว่านี่คือเด็กน้อย 17 ปีนะครับ หมู่เจ้าสิไปเทียบกับแบบผู้ที่ผ่านประสบการณ์มากมาย ผู้ที่ผ่านเรื่องราวมาโดยโชกโชน เจ็บมาเยอะเนี่ย คือบอสโจนี่เจอคนมาหลายรูปแบบ จะไปเทียบแบบนั้นมันไม่ได้ ถ้าเทียบว่าเด็กอายุ 17 ปี และย่างก้าวเข้าสู่วงการเนี่ย เมื่อเดือนมกราคมปีเนี้ย ยังไม่ถึงปีเนี่ย แล้วก็สามารถยืนหยัดและรับกระแสและแรงดราม่าได้ถึงขนาดนี้ มันไม่ใช่ธรรมดาครับ มันไม่ใช่ธรรมดา ไม่เลิศหรูอันดับหนึ่งนะครับ แต่คำว่าไม่ธรรมดานี่มันก็คือหาไม่ได้แล้วครับ มันหายากแล้วครับ อาจจะเป็น 1 ในล้าน 1 ใน 10 ล้าน 1 ใน 100 ล้านก็ตามแต่ จากคนที่ไม่เคยดูหมอลำยังมาดูเลย เพราะใคร จากคนที่ไม่เคยให้มาลัย ก็ยังมาให้มาลัยเลย เพราะอะไร ตอบได้ไหม คุณตอบผมได้ไหมครับ หมู่เจ้าตอบข้อยได้บ่ จากที่เจ้าบ่เคยไปยืนกางฮ่มเนี่ย กางฮ่มเนี่ย กางร่ม ตากฝนเนี่ย เบิ่งหมอลำเนี่ย เจ้าบ่เคยเบิ่งหมอลำเนี่ย คุณไม่เคยดูหมอลำ แล้วคุณไปกางร่ม เพื่อที่จะดูหมอลำ เพราะใคร แล้วเป็นเพราะอะไร ตอบผมได้บ่ เอา ตอบไม่ได้ นี่แหละคือพลังบวกครับพี่น้องครับ นี่แหละคือพลังบวกครับทุกคนครับ ไม่ใช่แค่ว่าทุกภาคในประเทศไทยครับ ทั่วโลกเลยครับ พี่น้องคนไทยที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ถ้าเพิ่นมีเน็ต เพิ่นก็ฮู้นะครับ ฝรั่งยังเบิ่ง ก็คิดเบิ่งส่ำนั่นครับ คลิปนี้จังๆ เลยบัดนี้ เอา สุดท้ายครับ ผลงานเพลงผู้ใดได้ฟังบ้าง ร้องออกมาล่าสุด ผมสิเปิดให้ฟัง น้องอิงนี่แหละ แต่ว่าผมจะไม่เป็นเอาคลิปมาลง คือพี่น้อง ผมรู้อยู่แล้วนะครับ ผมรู้อยู่ว่ามันมีเกณฑ์อะไรที่อาจจะทำให้มันเป็นเนื้อหาซ้ำได้ แต่นะครับ ผมสิให้ฟังโดยที่เพิ่นออกเพลงมาแล้วไม่ติดเนื้อหาซ้ำ แหม จะไม่มีผลกระทบกับเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งจะปล่อย พี่น้องไปฟัง ฟัง เอาช่วงนี้สั้นๆ นี่สั้นๆ สั้นๆ ฟังนะครับ ฟังนะครับ
ตาส่องสายตาจนแขนขาลาลอย ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อย นางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ บ่เคยนั่งท่าน้องขึ้นฮ้านมา อ้ายส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคลอ มื้อนี้น้อรออ้ายบ่เห็น
เป็นไงครับ โอเคเนาะ เท่านี้ไม่มีติดซ้ำครับ ให้พี่น้องฟังเอา ไม่มีเมโลดี้นะครับ มันไม่มีปัญหานะครับ โอเคพี่น้อง ผมปลื้มใจนะครับ ผมบอกให้หลายคนหลายท่านคิด ผมต้องขอบพระคุณครับ ผู้ที่ฟังผมจนจบ โดยที่ผมบ่ได้นำภาพมาประกอบ บ่ได้นำวิดีโอมารีแอคชั่นนะครับ ความรู้สึกล้วนๆ ครับ คัดออกมาจากมันสมองผมนะครับ อย่าลืมครับ มื้ออื่นครับ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เสร็จจากร้องคอนเสิร์ตนี่จะวิ่งมาเลยครับ มาทาง กทม. ครับ พ่อโจจะคุยงาน 9 โมงนะครับ ตอนบ่ายจะร่วมแถลงข่าวใหญ่ นี่สำหรับวงการ ถ้าติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้พ่อโจ ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผู้ที่เป็นศูนย์หน้านะครับ พาเฮ็ดพาสร้างนะครับ เนี่ย ผมจะอ่านให้ฟังครับ <sighs> มีแต่อันสุดยอดอะ คิวงานบ่ต้องเว้าถึงครับ เต็มทุกวันครับ เดือนหน้าครับ เต็มทุกวันครับ เฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับ มื้ออื่นครับ วันที่ 31 ครับ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาครับ ที่ร้าน อีหยังบ่นี่ ผมอ่านบ่ออก Coffee House ครับ พระราม 3 นะครับ ลงทะเบียนชื่อครับ บ่ายโมงครับ บ่าย 2 ครับ สัมภาษณ์เฮียหน่อย บอสโจ อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือคอนเฟิร์มเข้าร่วมงานได้ที่คุณฮันนี่ครับ 086 ครับ 451 6644 นะครับ ร้านอะไร ผมอ่านบ่ออก ผมย้ำอ่านผิดไหม ฮันนี่บ่เนี่ย คิมนี่ ถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษนะครับ แต่ว่ามันเป็นร้านกาแฟครับ Coffee House นะครับ อยู่พระราม 3 ลองติดต่อกันไป สำหรับผู้ใดอยากจะไปลงทะเบียนสื่อมวลชนนะครับ ผมก็อยากไปอยู่ แต่ว่าผมบ่เป็นสื่อมวลชนครับ ผมไปผมก็บ่จักสิว่าจั่งใด ผมถ่าเบิ่งคือพี่น้องแหละ จับหน้า <laughs> ผมไปผมก็ได้แค่ถ่ายรูปแหละครับ ผมบ่รู้จักไปถามเขาเจ้าดอก ไม่รู้จักว่าคุณจะตั้งประเด็นถามอะไร ผมรู้แต่ว่าไปอย่างมากก็ถ่ายรูปสวยๆ มาฝาก ผมก็ได้แค่นั้นจริงๆ ครับ แล้วผมเห็นภาพแล้วผมก็พูดแค่นั้นน่ะ จะให้ผมไปสัมภาษณ์ ผมสัมภาษณ์บ่เป็น <laughs> ผมเป็นแต่เว้า เว้าก็บ่เว้าแบบบ่มีสคริปต์เนี่ย โอเคครับ ฝากกลุ่มปิดไว้ครับ วันที่ 1 นะครับ 1 2 3 9 มื้อนะครับ 770 แล้วก็เพลงน้องอิ๋ง ที่ให้ฟังไปเมื่อสักครู่ครับ ถ้าจนแขนขาหล้าลอยนะครับ ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนี่ นางเอกน้อย เอิ้นฮักนางเอกน้อย วันที่ 18 ครับ เดือนนี้ครับ ตามกำหนดการล่าสุด พี่น้องโชคดีมีชัยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้กับคลิปทางช่อง ทีมงาน_ขอบตาดำนำด้วยครับพี่น้อง อย่าลืมช่องสาวน้อยลำเพลินดีเรคคอร์ดครับ จะถึงแสนแล้วนะครับ เข้าไปติดตามกันหน่อยครับ สวัสดีครับ